โอ้โหทุกคนครับวันนี้นะครับพาทุกคนมากินครับยำข้าวโพดนะครับไข่ปลาหมึกนะครับโอ้ ทุกคนโอ้ดูน้ำ น่าทานมากเลยครับน่ากินน่าทานมากเลยโอ้ โอ้ทุกคนโอ้ยสุดยอดนะครับวันนี้นะครับเอ้ย หอมกลิ่นน้ำปลาร้านะครับปื๊ดแซ่บๆนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นเคอรี่ไฟนะครับปื๊ดทุกคน เคอรี่ไฟนะครับปื๊ดนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เกาเหลาหมูตุ๋นนะครับวันนี้ ใส่พริกเยอะๆเลยนะครับอืมพริกเยอะๆแซ่บๆเลยนะครับนี่นะครับน้ำส้มนะครับเออทุกคน โอเคเดี๋ยวซดฮ้อนๆนะครับซดฮ้อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับแมวบองโปนเพื่อนเรือนนี่นะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับแดงเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ ตอนแรกว่าจะไปข้างนอกนะครับฝนไล่ <laughs> ฝนมันชอบตกตอนเย็นเนาะหลัง เลิกงานประมาณทุ่มสองทุ่มในฝนมันก็จะเริ่มตกนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับตกบ่อยมากนะครับแล้วช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอกอีกแล้วนะครับทุกคนนะแต่วันนี้ก็ จะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนมากินข้าวโพดไข่ปลาหมึกนะครับนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะเดี๋ยวดู ครับนี่นะครับไข่ปลาหมึกนะโอ้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ ไข่ปลาหมึกข้าวโพดนะครับนี่ไข่ปลาหมึกนะครับโอ้ย แซ่บๆเลยนะครับจวดๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยโอ้ย นะเดี๋ยวก็ มาจวดๆด้วยกันนะครับแล้วก็ ของเคียงนะครับของแกล้มก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็นเคอรี่ไฟนะครับเคอรี่ไฟไม่รู้ว่ายังไงนะครับเดี๋ยวค่อยมาชิมกันดูเหมือนกันนะครับว่าเคอรี่ไฟมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ผักวันนี้ก็จะเป็น พาร์สลีย์นะครับผักพาร์สลีย์นะครับนะไม่ใช่ผักในเมืองไทยนะเป็นผักพาร์สลีย์นะครับมีต้นกำเนิดอยู่แถวต่างประเทศนะครับแถวยุโรปนะครับนะ ชื่อว่าผักพาร์สลีย์หรือว่าพาร์สเล่นะครับบางที่เขาเรียกพาร์สเล่บางที่เขาเรียกพาร์สลีย์นะครับออกเสียงประมาณนี้นะครับแต่เขาบอกว่ามันจะกลิ่นหอมคล้ายๆพวกผักชีบ้านเรานะครับผักชีไทยผักชีลาวอะไรเงี้ยนะครับนะก็ลองดูนะครับว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงนะครับรสชาติจะอร่อยแค่ไหนนะครับนะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เกาเหลาหมูตุ๋นนะครับโอ้ยนะครับนี่เกาเหลาหมูตุ๋นนะครับ ทุกคนนะเอาไว้ซดนะครับให้โล่งคอนะครับอ่ะ มีลูกชิ้นด้วยนะครับอ่ะทุกคนนะ ก็ก่อนที่ เราจะมากินก็ถามข่าวถามข่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับสบายดีไหมครับผมสบายดีนะครับ นะก็ขอให้ทุกคนสบายดีนะครับแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์นะครับถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ถ้าได้เยอะก็แบ่งผมด้วย <laughs> เนาะก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่า คนเราก็ต้องมีบ้างเลยนะครับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเผื่อดวงมันเข้าข้างเราเราก็อาจจะฟลุกอาจจะรวยนะครับอาจจะสบายได้นะครับก็ก่อนที่จะกินนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับโอเค จัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนหิวแล้วนะครับ อืม นี่ทุกคนนะครับเขายำก็คือจะใส่น้ำปลาร้านะครับหอมมากเลย หอมนะทุกคนนะแล้วก็มีไข่ปลาหมึกนะอืมอ่ะโอเคคำใหญ่ๆเลยครับ อร่อยมากครับ อืม เพิ่งจะกินครั้งแรกนะครับกลิ่นจะออกเหมือนคล้ายๆกับชีไทยบ้านเรานะไทยบ้านเราแต่ใบมันจะดกกว่านะครับใบมันจะหนากว่านะครับนะเนี่ยนะครับ พาสลีย์นะ พาสลีย์ หรือพาสเล่นะครับ หอมอร่อยแล้วครับทุกคน ครับก็ลองเกาเหลานะครับซดน้ำนะครับ อืม อืม เดี๋ยวลองเคอรี่ไฟหน่อยนะครับ อืม ก็คือคล้ายๆเฟรนช์ฟรายนะครับแต่ว่าเอากลิ่นของเคอรี่นะครับมาคลุกกับแป้งเสร็จแล้วก็มาทอดนะครับ อืมคล้ายๆกันนะครับเป็นมันฝรั่งเหมือนกันนะครับ อืม อร่อยนะครับทุกคนแซ่บๆเลยจวดๆ พาสลีย์หรือพาสเล่นะครับ ไข่ปลาหมึกครับ อืม แซ่บมากครับพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม ไม่รู้นะครับว่าไข่ปลาหมึกกับข้าวโพดนะครับ มันยำแล้วเนี่ยมันอร่อยมากนะครับ อร่อยมากทุกคน ใส่ประกอบด้วยนะครับ อืม อืม ยำนี้เราสั่งแบบเผ็ดมากนะครับ โอ้โห เผ็ดมากก็ได้ใจจริงๆเลยนะ เผ็ดจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง เคอรี่ฟรายนะครับ แปลเป็นไทยก็คือมันฝรั่งชุบแป้งทอด กลิ่นแกงเคอรี่นะครับ อืม ไข่ปลาหมึกนะครับ ไข่ปลาหมึกจริงๆนะครับไม่ใช่ไข่เทพ <laughs> เลอะเทอะอีกแล้ว รู้เป็นไงกินมันไม่ชอบเข้าปากมันชอบเลยปากปากมันน้อยไปหรือเปล่ามันเล็กไปหรือเปล่า อืม อืม โอ้อร่อยมากครับทุกคน พาสเล่หรือว่าพาสลีย์นะครับ เคอรี่ฟราย เคอรี่ฟรายกับไข่ปลาหมึกนะครับทุกคน อืมขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับลูกๆหลานๆเหลนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นะก็ขอขอบคุณนะครับก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับหรือว่า สร้างความบันเทิงให้กับทุกคนทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมประแดงเพลินนะครับก็ อร่อยมากนะครับวันนี้อิ่มแล้วนะครับก็ดื่มน้ำหน่อยละกันนะครับ เผ็ดมากทุกคน ดื่มน้ำหน่อย อร่อยครับ อิ่มแล้ววันนี้นะครับ ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณแม่อบังโปนเรื่อง Channel นะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันใน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย อร่อยมากครับวันนี้กินผักนอกด้วยนะครับ แล้วก็กินเคอรี่ฟรายด้วย <laughs> โอ้โหสุดยอดครับทุกคน พบกันใน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย เผ็ด